ค่ะยังอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตนะคะเดี๋ยวเราพาไปเลยเทศกาลอาหารร้อยมั่งค่ะพี่ยิ่งออมค่ะที่เทศบาลนครภูเก็ตก็รวมกับชมรมผู้ประกอบการค้าอาหารเทศบาลนครภูเก็ตกำหนดจัดงานเทศกาลอาหารอร่อยนครภูเก็ต
อืม ค่ะ
2024 บริเวณเวทีกลางสะพานหินค่ะ
มาข้องนัดเนียนนะ
ไปกว่านี้นะคะตอนที่ห้องประชุม ดับเพลิงเทศบาลนครภูเก็ตค่ะนายประสิทธิ์สิ้นเสาวภาครองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตก็ได้เป็นประธานนำนายปณชัยวาสนารุ่งเรืองสุขประธานชมรมผู้ประกอบการค้าอาหารเทศบาลนครภูเก็ตและนางนาตยาเพรีพาสค่ะเลขานุการชมรมผู้ประกอบการการค้าอาหารเทศบาลนครภูเก็ตรวมแถลงข่าวค่ะพี่หญิงออมเพื่อที่จะจัดความพร้อมในการจัดงานด้านอาหารอร่อยภูเก็ต
ค่ะ
ปี 2024 นั่นเองค่ะ
นะคะทางนี้เองก็มีชมรมผู้ประกอบการค้าอาหารเทศบาลนครภูเก็ตเขามีกำหนดการจัดงานเทศกาลอาหารอร่อยนครภูเก็ต
อืม
2024 นะคะถ้าบ้านเราก็ต้องอาหารร่อยนครภูเก็ตแล้วนะ
อ่า ค่ะ
จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะคะ จนถึงวันที่2มีนาคมนี้ค่ะที่บริเวณเวทีกลางสะพานหินโดยภายในงานค่ะเขาจะมีการค่ายสินค้าอาหารพื้นเมืองกันนัดเนี่ยแหละค่ะแล้วก็จะมีการค่ายอาหารต่างๆอีกเยอะแยะมากมายน้องริบบิ้นนะเริ่มตั้งแต่
อืม อืม ค่ะ
16 นาฬิกาจนถึง 23 นาฬิกาค่ะแล้วเขามีกำหนดเปิดงานด้วยนะก็คือวันที่
วัน
24 กุมภาพันธ์นี้แล้วล่ะค่ะ
สำหรับงานเทศกาลอาหารร้อยภูเก็ตนี่แหละค่ะก็เป็นกิจกรรมประจำปีของจังหวัดภูเก็ตเลยนะคะซึ่งชมรมผู้ประกอบการค้าอาหารเทศบาลนครภูเก็ตมีวัตถุประสงค์จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมวิชาชีพและก็รายได้ให้กับสมาชิกค่ะและก็เป็นการประชาสัมพันธ์กระตุ้นการท่องเที่ยวในเขตเทศบาลนครภูเก็ตแล้วก็เป็นการสนับสนุนการรับการยกย่องจากยูเนสโกที่ได้ประกาศให้เป็นเมือง gastronomy ก็คือเป็นเมืองที่มี
อืม อ่า
การสร้างสรรค์ทางอาหารนั่นเองค่ะและในปีนี้นะคะจังหวัดภูเก็ตเองก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดงานประชุมเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ด้านวิทยาการอาหารจากยูเนสโกในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ โอ
อื้ ม
เลยนะมีแบบเยอะมากคุณผู้ชมไม่ใช่เท้าแต่อาหารทะเลนะครั้งนี้คืออาหารหลากหลาย
ค่ะ อ่า
คุณผู้ชมไปเที่ยวกันเดี๋ยวเราย้ำอีกทีนะ
ค่ะ
22 กุมภาพันธ์ถึง2มีนาคมนี้สะพานหินภูเก็ตนะคะเรามีโอกาสก็ไปเที่ยวกันได้นะคะ
ค่ะ